สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำสามต้นไม้มงคลตระกูลเศรษฐี ช่วยเสริมดวง มีเมตตามหานิยม เรียกโชคลาภ ปรับฮวงจุ้ย บ้านดี นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ หลักการสำคัญหากอยากปลูกต้นไม้มงคลว่านมงคลเพื่อเสริมดวงแล้ว ท่านว่าให้ปฏิบัติดี คือหมั่นทำบุญรักษาศีลสวดมนต์ คิดดีทำดีพูดดี และที่สำคัญท่านต้องขยันทำงาน รู้จักอดออม แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคลนั้นก็จะช่วยเสริมดวงให้ท่านดียิ่งขึ้นค่ะ สามต้นไม้มงคลตระกูลเศรษฐี ปลูกไว้หน้าบ้านไม้ประดับมงคล เสริมดวงเรียกทรัพย์ ต้นไม้มงคลต้นที่สาม ต้นเศรษฐีเรือนทอง ต้นเศรษฐีเรือนทองนั้นจัดเป็นไม้มงคล เป็นไม้ประดับมงคลใบสวยค่ะ เป็นต้นไม้มงคลตระกูลเดียวกันกับต้นสาวน้อยประแป้งและต้นเศรษฐีวิลสัน ต้นเศรษฐีเรือนทองนั้นเป็นต้นไม้ที่มีความโดดเด่น มีฟอร์มต้นและใบที่สวยงามค่ะ โดยใบของเขาจะเป็นรูปรี ปลายใบมน แล้วใบก็ค่อนข้างแข็ง บนใบก็จะมีลวดลายด่างสีขาวถึงสีขาวนวล กระจัดกระจายไปทั่วทั้งใบ ตัดกับสีเขียวบนพื้นใบ และมีขอบใบเป็นสีเขียวทั้งสองข้างค่ะ ดอกมีสีขาวและเป็นช่อแบบเชิงลดมีกาบออกบริเวณซอกใบ ปัจจุบันต้นเศรษฐีเรือนทอง นิยมนำมาปลูกเป็นไม้กระถาง วางประดับในบ้านตามสถานที่ต่างๆ แถมช่วยฟอกอากาศเพิ่มบรรยากาศให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น โบราณว่าหากบ้านใดปลูกไว้ การเงินจะคล่องตัว ปราศจากอุปสรรคใดๆ เหมือนดังชื่ออันเป็นนามมงคลนั่นเองค่ะ ต้นเศรษฐีเรือนทอง นิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ ตอนกิ่ง เป็นต้นไม้ที่ชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี ควรวางในบริเวณที่มีแสงแดดรำไรนะคะ ให้หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีแสงแดดแรง เพราะว่าถ้าเกิดโดนแดดโดยตรง ใบของเขาจะไหม้ได้ค่ะ รดน้ำวันละครั้งก็เพียงพอค่ะ แต่ไม่ให้แฉะจนเกินไปนะคะ ต้นไม้มงคลต้นที่สอง ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ หรือต้นเศรษฐีมีทรัพย์นั้น เป็นต้นไม้มงคลที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ และในแถบประเทศบราซิลค่ะ เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่าย นิยมปลูกประดับไว้ในบ้านหรือตามร้านค้าสถานที่ทำงานต่างๆ เป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกไว้ในที่ร่มรำไรค่ะ อีกทั้งช่วยเพิ่มบรรยากาศทำให้รู้สึกผ่อนคลายสดชื่น แล้วเป็นต้นไม้ที่มีใบโดดเด่นสวยงาม มีขนาดใหญ่ดูแล้วแปลกตา แต่ดูดีมีสไตล์ แล้วเป็นต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศได้ดีค่ะ เพราะลักษณะของต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นั้นนะคะ เขาจะมีใบที่หนา แล้วเป็นสีเขียวสดค่ะ ใบจะเป็นรูปไข่ปลายแหลม บริเวณโคนใบจะงุ้มเข้าคล้ายกับรูปหัวใจ มีเส้นกลางใบเป็นสีเขียวอ่อน ก้านใบหนาและแข็ง เวลาออกดอก ดอกจะมีสีขาว มีกาบดอกสีแดงอมชมพู และออกเป็นช่อตามซอกก้านใบค่ะ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นั้นเป็นต้นไม้ในกลุ่มฟิโลเดนดรอนค่ะ อีกทั้งยังถือเป็นต้นไม้มงคล มีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวง เสริมบารมี เสริมสิริมงคล ทำให้ค้าขายดี เจริญรุ่งเรือง และให้คุณกับผู้ที่ปลูกและคนในบ้าน ตามชื่ออันเป็นนามมงคลว่า ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นั่นเองค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่หนึ่ง ต้นเศรษฐีพันล้าน ต้นเศรษฐีพันล้านจัดเป็นไม้มงคลยอดนิยมอีกชนิดหนึ่ง ที่หลายๆบ้านต่างนิยมปลูกไว้บริเวณหน้าบ้าน นำมาจัดสวน ปลูกใส่กระถาง ประดับไว้ตามบ้านเรือนหรือหน้าร้านค้า เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามแปลกตา แต่เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย ดูแลง่าย และทนต่อทุกสภาพอากาศค่ะ ส่วนในด้านของความเป็นมงคลมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่ช่วยเสริมดวงทางด้านการเงิน เป็นต้นไม้ที่ช่วยเรียกโชคลาภ เสริมดวงทางธุรกิจการค้า ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง แล้วเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ปลูกด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังมีความเชื่อว่า หากบ้านไหนปลูกต้นเศรษฐีพันล้านจนสมบูรณ์ดี มีใบสวยงาม แล้วก็มีต้นอ่อนเป็นจำนวนมาก หรือมีดอกออกมา เชื่อว่าผู้ปลูกก็จะมีโชคลาภเข้ามาหาตัวอย่างไม่ขาดสาย ทั้งโชคลาภแบบลาภลอย หรือโชคลาภที่ได้จากคนที่รู้จัก หรือบางท่านก็มีโชคลาภทางด้านการเสี่ยงค่ะ แต่ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ซึ่งลักษณะของต้นเศรษฐีพันล้านนั้นนะคะ ลำต้นของเขาจะเป็นไม้อวบน้ำ เป็นทรงพุ่ม ลำต้นค่อนข้างสั้น ใบของเขาจะมีความเรียบลื่น เปราะหักค่อนข้างง่ายค่ะ โทนของสีใบก็จะเปลี่ยนไปตามอายุนะคะ ใบจะมีสีเขียวเป็นทรงกลม รี จนเรียวยาวค่ะ เนื้อใบจะหนาแล้วก็นุ่ม ขอบใบจะหยักแหลมตั้งแต่โคนใบถึงปลายใบ ที่สำคัญบริเวณขอบใบจะมีต้นอ่อนต้นใหม่งอกออกมา ดอกของเขามีสีเหลืองนวลออกสีส้มค่ะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะ ปกติมักจะซื้อต้นแม่ของต้นเศรษฐีพันล้านมาก่อนค่ะ จากนั้นก็มักจะเลี้ยงให้เขาเจริญเติบโตสมบูรณ์ดี แล้วจะสังเกตว่าที่ใบของเขาที่ขอบใบจะมีต้นอ่อนต้นใหม่งอกออกมาที่ขอบใบ จากนั้นก็รอจนเขาเริ่มโตขนาดเท่าหัวแม่มือ ก็ให้เด็ดเอาต้นอ่อนมา แล้วก็นำมาเพาะชำหรือนำมาปลูกลงดินได้เลยค่ะ ต้นเศรษฐีพันล้านนะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่ชอบดินร่วนปนทราย แล้วก็ต้องระบายน้ำได้ดี ชอบแสงแดดรำไรถึงปานกลาง รดน้ำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็เพียงพอค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระ ต้นไม้มงคล ว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ